สวัสดีครับพบพอกันกับตลาดนัดโคกระบือ ชมพู่วุฒิพี่น้อง ตลาดนัดโคกระบือชมพู่วุฒิ ประจำวันที่ ยี่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลาประมาณหกโมงสิบเจ็ดแล้วพี่น้อง มาชมการซื้อขายงัว ราคางัว ตัวละเจ็ดบาทตัวงามตัวหยังกะมึงกันไปแล้วพี่น้องอืม อืม ราคางัว เปลี่ยนแปลงบ่ ฝนบ่ตกแล้วพี่น้องอืมแห้งอากาศรู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงไปเลยหรอกอากาศอยากเย็นๆจักหน่อยแล้ว อืม ปลายฝนต้นหนาวเลยเด้อพี่น้องอ่ะมาส้มบรรยากาศซื้อขายงัว อ่าสวัสดีครับ มาตะบันแค้นหัวล่า
ก็ยังอายคนวะ
คือยังงามแต่มื้อนี้จักบาทล่ะแม่นี่แม่ลูกวะ
สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าแม่ลูกอ่ะ โอ้สามหมื่นห้าเราท้องไปนี่
แม่ก็เขาว่าท้องแกว่าว่าหันเสียใจดอก
เนาะ
ว่าท้องว่างไปโลดมันกินนมจากๆอยู่
เออแล้ว อันนั้นเราเป็นลูกผู้ใดนั่นแม่นลูกลูกเรา
ลูกเสียไว้
ลูกสีไหว้พุ่นเด้อนี่โอ้เขาก็บ่มีบ่มีใบมีหลอดพะนะนี่เขาบ่มีโดยธรรมชาติเนาะ
เขาบ่มีทั้งแบง
อืม นี่เราพี่น้องสูงประมาณร้อย สี่สิบถึงบ่สูง สู
แม่ก็สามสิบบวก
สามสิบบวกเนาะสาม สี่สิบ อ่อนๆสามสิบแก่ๆอืม
สามสิบแก่
อืมเอานี่ลูกลูกตรงนี้ใบมีหลอด
ก็เลือกตัวอ้างดีดอกสีดี
อ้างเลือก
ประกันตำหนิให้ทุกอย่าง
โค้งเมี่ยนประกันลำนี้สุยางเครื่องดำเฮ้ยลูกจักตัวแล้วนี่
ลูกสองตัวแล้วครับ
ลูกสองตัวแล้วเนาะอ่าลูกสองตัวแล้วเอาเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
หกเจ็ดห้า
หกเจ็ดห้า
สี่ศูนย์สองห้า
สี่ศูนย์สองห้าเอาโทรเข้ามาเด้อก้อยมาจากบันแค้นหัวล่าเนาะอ่าจะจอกจะส่งก็โทรเบาโทรว่าโทรเช็คโทรหากันไปอ่าเงินลิกิตอนออกกะ
มาซื้อไปเลี้ยง
สอง มันสืบไปเลี้ยงเนาะอืมเอาเมากันไปเนาะอันนี้ก็อีกแม่นึงเนาะนี่เปิดร้านไปเลยครับแม่นี่
แม่นี่เปิดสามแปดครับนั่นลูกมันตัวแดงๆกินเฟี้ยงอยู่นะมันอยากเฟี้ยง
อ๋อสามหมื่นแปดโอ้บ่พุ่นบ่โอ้ลูกตัวแดงๆอยู่เด้อนี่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 ตัวแดงๆกันตัวแดงๆอ่ะ
ปุ่นไปกินเฟี้ยง
เออกินฟางอย่างเนาะเราเป็นลูกผู้ใดล่ะลูกตัวเมียพร้อมเด้อนั่นพี่น้อง
ช็อกโกแลต
ลูกช็อกโกแลตนะนี่เท่าไรก็
สามแปด
สามแปดเอาเบอร์โทรในสามแปดอ่ะ
บัวบัวบัว
มี
จะกินยังเลย
มีเบอร์โทรป่ะสามแปดอ่ะ
โอ้ยเอาไว้คอกจุนทำผิดคอกเอาตี
เต้ เออเออเออ
คอกเป็น อันบ่มุ่งมันไหม
นี่สามหมื่นแปดเอาเบอร์โทรในสามหมื่นแปดนี่
พี่แม่ขี้ต้มแม่
สูงร้อยสี่สิบห้าได้อยู่ตรงร้อยสี่ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบบวกอยู่
ก็แหงดีตัวมันได้นี่เนาะไม่ได้กินหยังจังเนี่ยเนาะก็เบิ่งเพียงแปรแหลก
เออเออเออ งัวบ่ขาดลำเลียงเนาะแล้วลูกจักตัวนี่
ตัวเดียวครับนะ
ลูกตัวเดียวนี่เนาะลูกแรกเนาะเอาเบอร์โทรเนี่ยเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองแปดเก้า
สองแปดเก้า
แปดสามหนึ่งหนึ่ง
แปดสามหนึ่งโทรเข้ามาพี่น้องลูกเดียวเนาะลูกเดียวนี่สูงร้อยสี่สิบ สี่สิบสิบสองสิบสามได้อยู่พี่น้องประมาณนี้แหละ อ่าเอาโทรเช็คโทรถามเพิ่นไป
มันไม่ได้กินงานดิ
โทรเช็คโทรถามเพิ่นไปพี่น้องลูกลูกเล่ากับตัวนี้เราพี่เราเป็นท้ายลูกนี่มึงได้พี่น้อง นี่ลูกเล่านี่โอ้นี่กินเพียง <laughs> โอ้กินเพียงเสยเลยนี่ลูกเล่าตัวนี้แหละพี่น้อง นี่ลูกเล่าตัวนี้ นี่แดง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 นี่หลายไปไหนครับพ่อ แดงๆนี่เปิดร้านไปไหนนี่
เศร้าหา
สองหมื่นห้าโอ้งามหน่อยเนาะอืมสูงประมาณร้อยสามไทยไงพร้อมสี สีออกไอ้ขึ้นกับ ผสมเนาะ
เม็ดบักเม็ดบักขาม
เม็ดประขามผสมแดงออกน้อยๆสีตาลเม็ดประขามเท่าไหร่ก็
สีตาล เศร้าหา
เศร้าหาเบอร์โทรเนี่ยเศร้าหา
จะบ่โทษจำบ่ได้วะ
เออเบอร์โทรจำไม่ได้ว่าเป็นยังเอานี่แหละพอพูดสิเอาง้อมาใส่พอ
มาตาอัน
อืม
ไปเฮ็ดเฮาได้ล่ะตำบลโนนตาล
เอาไป นนตาลเนาะเอาโทรเช็คโทรถามพอพอให้เพิ่นไปอ้าวมันมันพอมันมัน
โนนม่วง
นี่ของพออดเนาะสวัสดีครับพออดเปิดร้านมาเลยพออดนี่ อ๋อสี่หมื่นเจ็ดแม่ลูกนี่ป่ะ นุ่มอันนี้ตาอันนี้ร้านมาเลยนี่ เศร้าเจ็ดนี่โอ้สี่หมื่นเจ็ดแม่สาวบ่ แม่ม่านท้องท้องแรกเนาะท้องหกเดือนหูหูเลยหูเจ็กน้อยอยู่ดีเนาะนี่มีหูเจ็กน้อยอยู่ สูงเท่าไหร่ก็
เอาไปเลี้ยงได้
ร้อยห้าสิบถึงอยู่เนาะร้อยห้าสิบถึง
อันนี้ก็ท้องแล้วค่ะแม่
อ่ะนี่นี่ท้องแล้วนี่ท้องแล้ว
ค่ะท้องหกเดือน
อ๋อนี่เอางามๆท้องหกเดือนท้องยังไว้ล่ะ วีโก้วีโก้ยังวีโก้สองล้านนี่ นี่นิ้วโก้เอาเบอร์โทรพอร์ตเนี่ยเบอร์โทรพอร์ตเนี่ย ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์ห้าสาม ห้าเจ็ดหนึ่งห้าโทรมาเด้อพี่น้องเออนี่สาวน้อยงามๆนี่สาวน้อยเด้อพี่ งัวพออดอ่าเพิ่นที่เดินทางอยู่ราคาเท่าไรก็เว้ากันไปพี่น้องเว้ากันไปโทรเช็คก็ทำเพิ่นไป อ่ะสวัสดีครับพ่อหมันเป็นยังไง
บ่มีแนวมา
เดี๋ยวมีแนวหน้ามาคนกับสิซื้อสิหลายสิขายกันอยู่เด้อพี่น้องเพราะว่ามันแหน่เงินดิจิตอลออกเนาะ อ่ะหลายไปเลยเนาะพ่อห้อยนี่
อันนี้ก็ครับ
แม่นี่
แม่นี่เปิดไว้สี่หมื่นสองครับ
โอ้นี่สี่หมื่นสองงามๆสี่หมื่นสองงามๆเลย ลูกสาวลูก งัวสาวหน่อยเนาะสูงเท่าไรเลย
สูงร้อยสี่สิบสองพอ
สูงร้อยสี่สิบสองสี่หมื่นสี่หมื่นเท่าไหร่ก็ สี่หมื่นสองนี่สี่หมื่นสองสูงร้อยสี่สิบสอง อืมนี่ละพี่น้องมึงเอามีจุดมีอย่างอยู่ เราเป็นลูกผู้ใดเจ้าหงวะ
ลูกสาวช็อกโกแลต
อ๋อลูกสาวช็อกโกแลตเนาะเอาเอาเบอร์โทรเนี่ย เอาเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหกห้า
แปดหกห้า
เจ็ดสี่สามหก
เจ็ดสี่สามหกเอาโทรเข้ามาเด้องัวมาใส่ครับ
มาแต่ว่าปีครับ
งัวว่าปีสารคามเนาะเอาโทรเช็คตัวถามมันไปพี่น้อง โอ้ใบสัญญากับคนก็เห็ดหลายอยู่เด้อพี่น้องใบสัญญาคนเห็ดหลายมันไป นะบอกกันไปเบาว่ากันไปพี่น้อง เอามาว้ายพอลูกเลี้ยงนาง มีงัวมาบ่สวัสดีครับมีงัวมาบ่ไหม เอาเรียบร้อยแล้วมีแนววะล่ะ ว่าได้ออกเมื่อเนี่ยเมื่อเนี่ยได้กินได้แน่วะ เออคืออยู่กันอย่ามัน <laughs> เอามัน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 อ่ะ ครับครับครับนี่อีกแม่หนึ่งงามๆนี่หลายไปเลยเนาะพอให้เนี่ย แม่ลูกนี่วะ อ๋อลูกสีแดงงามครับลูกก็เป็นลูกผู้ใดนี่สีแดงนี่
จักพอครับ
โอ้บงจากพอแต่มันงามเนาะสีซ้ำดีพร้อมนี่ อันนี้เราลูกแค่ตัวละ อ๋อตัวสองนี่ต้องผสมยังไงนี่ เคฟสามหนึ่งเนาะนี่ผสมเคฟสามหนึ่งนี่ตัวสองเปิดหลายมาเลยคมนี่สามนี่ ฮะ หกหมื่นหกพันต่อรองไปพี่น้องสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าได้ปะ เออร้อยสี่สิบห้าเนาะอ่าลูกก็ ประมาณร้อยยี่สิบบวกนี่ละพี่น้องร้อยยี่สิบแก่ๆสามมันร้อนเนาะเอาเบอร์โทรในพ่อห้อย ศูนย์แปดสอง ห้าศูนย์สี่ สามสามเจ็ดศูนย์เอาโทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามาง้อมาจะเสยครับ ง้ออาจสามารถเนาะอ่าอาจสามารถเราเอ็ดโทรเช็คโทรถามเพิ่นเลยพี่น้องโตงามนี่ราคางามๆพี่น้อง ตัวใหญ่ดีอยู่พี่น้องตัวใหญ่โครงสร้างก็ดีน้ำรางน้ำนึงก็มีง้อมือนี่บ่ขาถกขาถอนเออพี่น้องนี่มันก็เขาเจ้าก็เลี้ยงคัดมาแล้วเนาะเอา มันมันข่อยมันมัน บรรยากาศซื้อขายง้อ ก็คึกคืนเพิ่นน้อง ง้อก็หลายคนก็มาซื้อหลายวันเอาไป ใบคนเห็ดใบสัญญาก็เต็มอยู่พี่น้อง ใบสัญญาก็เฮ็ดกันอยู่วันเอาไป อ่านี่ลูกน้อยนี่เปิดร้านเลยน้อยนี่เห็นบ่คนกับมึงกันอยู่เด้พี่น้อง มึงกันอยู่อ่าเอามึงแม่นี่เนาะแม่นี่เปิดร้านเลยครับแม่นี่
สี่หมื่นสี่ครับ
โอ้นี่สี่หมื่นสี่โอ้เราเป็นลูกผู้ใดล่ะครับนี่ ลูกผู้ใดนี่
หกแปดครับ
ลูกหกแปดลูกหกแปดสี่หมื่นสี่แม่สาวเนาะ
แม่นครับแม่น
สูงประมาณร้อยสี่สิบเจ็ดได้ปะ สี่สิบเจ็ดได้ปะสูงร้อยสี่สิบเจ็ดพี่น้องร้อยสี่สิบเจ็ด นี่โทรเช็คโทรถามเพิ่นไป อืมแม่นอยู่ โดนกระแหงดีเนาะเอาเบอร์โทรนะครับพ่อให้
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสามสาม
เจ็ดสามสาม
สี่ห้าศูนย์หก
สี่ห้าศูนย์หกเอาโทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามานี่แหละงัวเล่าตัวงาม มึงสีสันดีเนื้อหนังอ้างลึกพี่น้องอ้างลึกตัวใหญ่ดี อ้าวโทรเช็คโทรเข้ามาพี่น้องงัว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 เล่า จะจอบจะส่งก็บอกไป การซื้อขายงัวมันกับว่ามันหน่อยบาทเนาะพี่น้องเนาะ กับมึงละเอียดกันไปส่งรูปส่งไล่กันให้ก่อนกันมึงก่อนพี่น้องเพราะว่ามันยังสิได้ชัดเจน อืม งัวกะฝนก็บ่ตกกับพี่น้องมันก็แห้งดีอยู่ คนก็ย่างรู้สึกว่าสิซื้องัวเด้อมื้อนี้ เงินดิจิตอลออก อืม ออกช่วงนี้ก็พอได้จับได้บายอยู่เด้ เงินดิจิตอลก็ได้ ยังครับ หืม เนี่ยอะไร
ว่ามั่วจะแต่ครับ
ของเจ้าบ่
แม่น
ตัวไหนนี่บ่เท่าใดนี่
อีน้อยๆนี่แปดพัน
นี่น้อยนี่แปดพันพะนะโอ้ยเงินดิจิตอลออกเหลือใส่สองพันตัวนี้ <laughs> เงินดิจิตอลนี่แปดพันเมียสาวหน่อยต่อได้อีกพะนะเออขันบ่ต่อนี่ส่งฟรีเลย <laughs> นี่เอาแปดพันให้ตัวไหนอีกวันแม่ไหนง่ายๆนี่
นั่นน่ะแม่เพิ่นครับ
อ๋อแม่ลูก
ครับ
แม่มันขายอะไรมันไหน
แม่มันสองหมื่นครับ
แม่แม่สองหมื่นแต่นี่แปดพันแต่เริ่มแล้วเป็นสองหมื่นแปดเนาะเออคันที่เอาร่วมกันก็เอาเลยยกได้วันเท่าไหร่ เอาบ่ยกได้ก็โทรไปเอามีเบอร์บ่ครับมีเบอร์บ่
แปดศูนย์หกสาม
แปดศูนย์สวัสดีครับพอเตียนแปดศูนย์หกสาม
ศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้าเก้าหนึ่งโทรเข้ามาเด้อง้อมาใส่ครับ
มาจากเสลภูมิ
เสรภูมิเนาะเสรภูมิละเอ็ดนะพี่น้องนี่ความสูงกับประมาณร้อยยี่สิบนี่แหละพี่น้องตัวนี้ความสูงร้อยสี่สิบเจ็ดได้อยู่นี่ สี่สิบเจ็ดถึงร้อยห้าสิบปุ๊ ตัวงามดีอยู่พี่น้องตัวงามดีอยู่ อ่ะตัวเช็คตัวถามเพิ่นไปพี่น้อง เช็คตัวถามไปเงินดิจิตอลออกกับพี่น้องกับพิจารณาเด้อ ไม่ยังที่จงไปใส่ระบาดเนี่ยเอาเอาเอาออกมา เออเอาออกมากว้างๆเลย อ่ะจงไปเนาะ เอา
แม่มันตัวไหน
เอา นี่ยัง
รักหนึ่ง
อ่ะบรรยากาศ โอ้หัวก็เป็นหัวของซึกจาก หลายบ่พี่น้องมึงเอา หัวก็กำลังคนก็หลายเด้อพี่น้องคนก็มาหลายเด้อ คนก็มาหลายอยู่
ตัวขายอะไรตัวตัวตัวไอ้ซื้อเกลือยังขายเลย ไม่ค่อยจะซื้อรัก
อ๋อ
ไปขายหลดคนซื้อไปเลี้ยง
มื้อนี้คน มื้อนี้ดูทาคนที่ซื้องัวหลายพี่น้องเพราะว่าเงินดิจิตอลออก คิดว่าได้ขายหลายได้ขายดีแท้ล่ะ รู้สึกคนหลายกว่านัดปกตินะพี่น้องก็ที่วางกันนะแต่ว่างัวบ่ปานใดเด้ตามมึงก็ได้ นี่ก็ตัวผู้พี่น้องนี่ก็ตัวผู้ อ่ะหาแมงง่ายๆนี่พี่น้อง
มามาเนี่ยมีมา
สวัสดีครับมา
มา
จักเดี๋ยวมา
หาคลิปให้มาออกคลิปให้เบิ่งเนี่ย
ครับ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 
เลยมา
เนาะพออีพออยากได้มา เอาผู้ใดสนใจมีมาก็โทรหาอีพอเนาะเอาอีพอเบอร์ใดมีเบอร์เบอร์โทรยัง
จำไม่ได้เรา
เอาเบอร์โทรมาสิให้เขาเจ้าโทรหา เอาเงินในระบาดนี้ เออเออเออเอาอีพอเราอยากได้มาผู้ใดมีมาขายก็โทรมาหาอีพอเด้อนี่เอา เดี๋ยวไปขี้บ่พอ คือเด้เนาะ
เลี้ยง
โอ้ยหางมันเสียเด้นั่นน่ะเหลือเสียตัวนึงเอาตัวไหน มันครบปะล่ะเห็นไหม ศูนย์เก้า
รุ่นนี้นี่แหละหางมัน
โอ้ยศูนย์เก้าอย่างนี้
เจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ดสามสี่ศูนย์หกสาม สามศูนย์แปดอ้าวโทรมาพอหยังครับ
พอเรื่อง
พอเรื่องเนาะอืมนี่ผู้ใดอยากได้อยากได้มาไปขี่บ่พอ
วิเลี้ยงเท่ๆนี่แล้ว
ต้องไปเลี้ยงเท่ๆเนาะเวลาอยากขี่ก็ขี่แล้วเนาะโอ้
ชี้รถ
ยอ่ะ ผู้ใดอยากได้มาก็โทรมาหาอีพอเด้อเออ
เออเออ
อีพออยากได้มาอยากขายมาโทรหาเลยเนาะ
อยากอยากได้บ่มันอยากขายดิบ่มีมาดิเดี๋ยวนี้
เออ เอออยากอยากได้มาวันต่อไปอีพออยู่บ้านไหนเลยนี่
มันงูเหลี่ยมจะโต
บ้านงูเหลี่ยมจตุนี่เนาะโอ้อยากได้มามันก็เท่พ้นแล้วขี่ประหยัดดีกว่านะมา <laughs> มาใช่อ่ะ
หาให้ได้เด้อ
ครับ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 เอาสิหามาอีพออยู่พี่น้องมาอยู่ใส่บ่มาแต่ว่ามีกับผู้ขายเพิ่นก็มีบอกอยู่ดอกว่าแต่ว่าอยู่คลิปใดบ่ แม่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แม่ใหญ่นี่จักบาทเนาะบัดนี้ แม่ใหญ่นี่จักบาทเลยพอ สี่หมื่นสองพุ่นนะแล้วลูกจักตัวละ ลูกสองตัวแล้วเนาะโอ้นี่มีสี่หมื่นสองพี่น้อง สูงร้อยหกได้อยู่ ร้อยหกได้อยู่นี่ สูง ลูกสองตัวแล้วพุ่นนะสูงร้อยหก พอมีเบอร์โทรปะ ศูนย์หกห้า สี่สองหนึ่งสาม สี่ศูนย์สี่โทรเข้ามาเนาะเด้อพี่น้องอืมมามาใส่ครับพอ น้องคอกเลยเนาะนี่สนใจโทรมาอยู่คอกอยู่หยังก็มีตัวแม่นบ่ เออแม่นท้องอ่ะท้องได้เจ็ดเดือนกว่าแล้วผสมยังไว้พอ ผสมยังไว้ อ๋อปีศาจแดงพะนะเออเราผสมปีศาจแดงพี่น้องนี่ลูกลูกสองตัวตัวสองในท้องเนี่ยเนาะ อืมหกกุมภาพันธ์นะผสมวันที่หกกุมภาพันธ์เนาะพอเนาะ อ่าจะจอกจะส่งพี่กับเมืองลูกเมืองไร่อีกเรื่องเนาะกับมันยั่งเนาะกับมันยั่งกับโทษเช็คโทรบอกกันไปก่อนเนาะพอเนาะเพราะว่างัวเดินทางเขาก็ต้องขายมันบ่ เขาก็บ่ได้หวังขันห้าบนเบิดแล้วก็โทรบอกว่าเงี้ยวๆกันไปพออยู่คอกอยู่หยังมีบ่ก็บอกกันไปพี่น้องบอกกันไป อ่ะนี่นะหลายไปเลยละแม่เนี่ย เสียวไปใส่ล่ะ
ลูกมันแล่นหนีน่ะ
นี่โอ้เอาจงไปน้ำหาลูกเนาะอ่างัวกับลังเขาอยู่พี่น้องงัวคนเอาเขามาอยู่ งัวคนเอาเขาอยู่พี่น้อง บรรยากาศซื้อขายงัวมันก็บ่ค่อยจืนปานใดพี่น้องฝนบ่ตก สิจูงไปไสละบาทนี่ จูงไปไสอ่ะ เอาจูงเขาไปพุ่นบ่เอาจูงเขาไปจูงเขาไป นะถามกันนะพี่น้อง แม่นี่สิจักบาทบ่ จักบาทละแม่เนี่ยพ่อ จักบาทละเนี่ย ฮะ
วางสิบสองนี่แหละครับ
เปิดไว้อ่ะ สามหมื่นสอง ตัวเดียว เอา เราก็กำลังสิลามเนาะพอเนาะ เอาเอาเอาเหยียบไว้ก่อนเดี๋ยวมันสิหลุด โอ้นี่นี่พี่น้องโต งัวบ้านๆเฮาอืมเงินดิจิตอลออก มาเด้อพี่น้องไปถามเรามึง นั่นก็เลยตัวนั้นก็ง่ายดีอยู่พี่น้องเลยตัวนี้ก็ง่ายดีอยู่ อ่ะบรรยากาศซื้อขายงัว รถกระถาเอางัวลงเด้อพี่น้องอยู่ทั้งรถกะงามอยู่ อยู่ทั้งรถกะงามอยู่ นี่บรรยากาศข้างเทิงพี่น้อง บรรยากาศซื้อขายง่วงเทิงโอ้ง่วงกับ ก็ถือว่าบ่ปานใด แต่ว่าก็หลายอยู่ พอมาซื้อมาขาย
มาซื้อมาไปเลี้ยงครับ
เออเงินดิจิตอลออกเอารถพอ หาราคาหลายปานใดล่ะ
เจ็ดพันแปดพันไปนี่ละ
นี่ว่ามียังไงเนาะนี่นี่ตัวนึงอ่ะ ตัวนี้แปดพันนี่แม่น่ะ เห็นปะ
จังว่าแนมแนมอยู่จังว่า
พี่
โง่มาไปรอเบิ่งก็เขามา
เพิ่นสิลดอยู่ดิเพิ่นสิลดอยู่เพิ่นว่า
เขาเขามาเลย
เออเอาซ้ำนี่แหละไปเลี้ยง
สิไปรอรอเบิ่งก่อน
แม่นมึงคัก
เอาตอนนี้ไปเลี้ยงเบิ่ง
แม่น มันยังประหยัดเงินเนาะเนาะพอเนาะ
เงินรอแล้วหาเที่ยแต่ซื้องัวไปเลี้ยงแต่
อืมคันห้านั่นมันมันมันคันเอาไว้โดนมันเสียได้เงินน่ะ
มันสิเหมือนมันสิเหมือน
เหมือนแล้วคันเอาไว้จังซี่ยังโดนเนาะพอเนาะ
ยังโดนยังโดน
พอได้แง่งมันจังน้อย
ไปแย่งมัน
มึงไปมึง
เกี่ยวหญ้ากินมือหอบแล้วยังไปทันแล้ว
เนาะแม่นบ่เอออีพอเราก็อยากเลี้ยงงัว นั่นน่ะแปดพันน่ะมึงเอาเด้อพอเด้อน่ะ
ครับครับ
แม่แม่มันก็งามอยู่เด้
แม่ก็งามแม่ยังอยู่
แม่นบ่ แม่มันไงอยู่
เดี๋ยวจะถึงว่ามาเบิ่งไหม
อืม
ไปรอเบิ่งก่อน
เขาสิบอกก่อนบ่
เพราะเอาละ
เขาเอาก่อนเด้อ อย่าเผลอนะพอ
เดี๋ยวเขามาหรอกครับ
ครับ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 อย่าไปโดน อ่ะเพิ่นก็เอางัวลงอีพอก็อยากได้งัวไปเลี้ยงตัวละแปดพันพี่น้อง อ่ะตลาดงัว ชมพู่บุตรคลิปสองเอาซ้ำนี่ละคลิปแรกเอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อสวัสดีครับ